สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้พา สาวน้อยนะครับ ซึ่งเลือกมาเรียนกับผมนะครับเจาะจงมาเลยว่าต้องเป็นพี่ตั้มนะครับ
ใช่
ปิดไฟเลี้ยวให้ผมหน่อย <laughs> นะครับไหนๆจะเรียนขับรถแล้วต้องเลือกครูที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าดูคนอื่นแล้วง
ใช่
งกับการอธิบายพอมาดูพี่ตั้มเฮ้ยมันเข้าใจไว้นะครับก็เลยมาเรียนนะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ย เขา คนอื่นขับไปหมดนะเหลือคนนี้คนเดียว
ใช่
ความหวังของหมู่บ้านเลยนะครับ ทำไมไม่ให้พ่อสอนล่ะทำไม
โอ้ สอนแล้วตีกัน
สอนแล้วตีกัน
ป้าอธิบายไม่ได้
นะครับป้าอธิบายแล้วทะเลาะกันทุกทีเลยก็เลือกมาเรียนดีกว่าเรียนกับครูเรียนกับผมแล้วเป็นโอเคเป็นไงไหมโอเคไหม
สุดยอด
สุดยอด นะครับเข้าใจง่ายอธิบายนะครับเคมีตรงกัน เรียนสนุกนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องถึงการยูเทิร์นเพราะนักเรียนจะติดเรื่องยูเทิร์นไม่กล้ายูเทิร์นเพราะว่า โลตัสไปไม่ได้แม่พ่อให้พาไปโลตัสแต่ไม่ไปเพราะกลัวการยูเทิร์น
ใช
ยูเทิร์นไม่ได้
่
วันนี้มาปลดล็อกแล้วนะครับยูเทิร์นได้แล้วคืนพวงมาลัยได้คล่องแล้วนะครับรู้จังหวะการคืนรู้จังหวะตรงไหนต้องเติมคันเร่ง รู้จังหวะอันไหนต้องคืนพวงมาลัยประคองพวงมาลัยยังไงเลี้ยวได้เลี้ยวยังไงพ้นเลี้ยวยังไงไม่ท้ายรถปีนฟุตบาทรู้แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่าใครยังกลัวการยูเทิร์นดูน้องคนนี้ครับ จากที่แบบขับรถ ไปไหนไม่ได้วิ่ง40
20
20 ตอนนี้คล่องแล้วนะครับไปดูวิธีการยูเทิร์นครับคลิปนี้เป็นการยูเทิร์นนะใครรอการยูเทิร์นไปดูครับไปดูกันครับ คลิปนี้นะครับพามือใหม่มาฝึกซ้อมขับรถนะครับ เป็นมือใหม่ ที่ได้รถมาจากคุณพ่อนะครับ คุณพ่อก็ให้คันนี้มาขับ แล้วก็ ยังขับไม่คล่องนะครับก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันนะครับก็เลยแบบเฮ้ยมาเรียนดีกว่าคุณแม่ก็บอกฝากไว้ เป็นความหวังของหมู่บ้านนะครับยังไงวันนี้ต้องขับให้ได้นะครับ วันนี้เรามาไกลกันถึงอยุธยาเลยนะครับนักเรียนไม่คาดไม่ฝันว่าจะมาได้ดีใจใหญ่เลย
เอะเราต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เราจะเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาด้านหน้าไปก่อนครับ มีรถมาไหมฝั่งขวาดู หลังคันสีขาวนี้ได้ไหมหมุนพวงมาลัยรอแล้วเบรกครับ แล้วเบรกรอนะ ดูฝั่งนู้นมีรถมาไหม ดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหม เลี้ยวโค้งไปเลยครับ โค้งมาแล้วทยอยคืนช้าๆไม่ต้องรีบนะ เบรกครับเบรกก่อนเบรกก่อน ดูกระบะดูซิว่าเขาเข้ามาเลนเราไหม ถ้าไม่เข้าเราไปครับเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเขาแจ้งเจตจำนงแล้วเขาจะเข้าซ้ายเราวิ่งไปเลยครับ วิ่งตรงมาครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆนิ่งๆตรงนี้มีเนินนิดนึงครับเบรกเบาๆครับทางลาดนะครับ แล้วโค้งตามทางไปครับ พี่ตั้มครับเมื่อไหร่จะยูเทิร์นครับยังครับใจเย็นๆนะ ทำไมพี่ตั้มมีแต่นักเรียนเป็นผู้หญิงล่ะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมเลือกพี่ตั้มครับไหนลองบอกสิ
เพราะว่าไม่มีใครอธิบายเป็นทฤษฎีได้แบบนี้ค่ะ
อธิบายแล้วเราเข้าใจไหม
เข้าใจมาก
เข้าใจมากแล้วทำตามได้ไหม
ได้ได้บ้าง
ได้บ้าง <laughs> โอเค ได้บ้างก็ยังดีนะด้านหน้ามีเนินนะครับเบรกเบาๆนะครับรอครั้งที่2นะ1 2และเติมคันเร่งตามครับ สวย นะครับนักเรียนบอกว่าไม่มีใครบอกเลยว่าต้องเหยียบเบรกตอนไหนเหยียบลึกแค่ไหนจังหวะไหนต้องเหยียบ
ใช่ ใช่ ครูทุกคนบอกว่าต้องใช้สัญชาตญาณ
พอ ด้วยความที่เป็นมือใหม่นะครับไม่รู้จะเอาสัญชาตญาณมาจากไหน <laughs> ก็ไม่รู้เลยนะครับผมก็เลยมาชี้จุดเริ่มต้นนะครับ ให้นักเรียนลองทำตามพอนักเรียนทำตามน้องเราอ๋อ อย่างนี้ป้าไม่เคยบอกเลย
ใช่
พอมารู้ปั๊บโอ้โห ตาสว่างเลยนะครับทีนี้วิ่งตรงไปก่อนนะเราจะไปเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ พี่ตั้มครับพี่ตั้มมีนักเรียนสาวๆนี้พี่ตั้มเจ้าชู้ไหมครับ ไม่เจ้าชู้นะพี่ตั้มไม่เจ้าชู้นะครับพี่ตั้มเป็นคุณครูใจดี
ใจดีค่ะ
ใจดีครับ
ใจเย็น
ใจเย็นด้วยไม่ดุนะครับนักเรียนเข้ามานี่ สนุกเฮฮาปาจิงโกะนะครับ ดูดีๆนะฝั่งนู้นมีรถมาไหมเขาไปได้ไม่ได้หมายความว่าเราไปได้
รถไฟตามเขาไหมคะเนี่ยลืมทาง
ได้ครับเพราะว่าเขามีเนินลูกหนอนครับเราไปเลยครับเราไปเลยครับไปเลยเพราะเขามีเนินลูกหนอนเขาต้องเบรกเห็นไหมเขาเบรกเนินลูกหนอนอย่างนั้นเขาต้องชะลอเราวิ่งมาปุ๊บเราก็ต้องเบรกชะลอ ตรงนี้มีเนิน1 2และเติมครับ สบายสบาย นักเรียนเริ่มคล่องแล้วนะครับ สบายสบายนักเรียนเกรงไหม
ไม่เกรงเท่าไหร่อ่ะตอนนี้
ตอนนี้ไม่เกรงนะได้แล้วนะครับเริ่มได้แล้วนะครับเริ่มจับ
เกรงเกรงตอนกรุงเทพมาอยุธยาเนี่ยแหละ
<laughs> ขับมาเองด้วยนะ สาวน้อยใจกล้านะครับ ใช่ ใช่ครับเยี่ยมครับจับความรู้สึกกับคันข้างหน้า เวลาขับรถนะครับจับความรู้สึกเรากับคันข้างหน้าถ้าเริ่มเข้าใกล้นะครับเรายกเท้าเราที่เบรกเลยนะครับแตะเบรกเลย เราจับดูซิว่าเขาเลี้ยวซ้ายไหมดูอาการเขาชิดซ้ายไหม ไม่เราไปครับด้านหน้าเขาเปิดไฟเลี้ยวแต่เราทางตรงครับเราตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับ พอพ้นเราปุ๊บเดี๋ยวเขาเลี้ยวของเขาเองนะครับ ตรงนี้มันเป็นเลนสวน ถ้าเป็นมือเก๋าเติมคันเร่งแล้วออกขวาไปได้เลยแต่ตอนนี้เราเป็นมือใหม่เราวิ่งตามไปก่อนนะครับ ระยะทางมันสั้นนะครับเติมไปก็อันตรายไม่คุ้มที่จะเสี่ยง แต่ถ้าเป็นทางตรงยาวๆดูขวาว่ามีรถมาไหมแล้วเติมคันเร่งไปได้เลยแต่ตอนนี้เราไม่เสี่ยงนะเราเป็นมือใหม่เรามาฝึกขับเราก็วิ่งตามเขาไปก่อน ตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่ครับ
47
ประมาณ 40เนี่ยถือว่าโอเคนะครับ วิ่งในตรงนี้ถือว่าโอเคเห็นไหมถ้าเราเสี่ยงมาปุ๊บเนี่ยรถสวนมาเนี่ย ประสานงาเลยนะครับดังนั้นเราไม่เสี่ยงนะครับ เราจะวิ่งตรงๆไปก่อน เวลาเพื่อนๆไปฝึกขับรถนะครับ หาทางที่เป็นวงกลมหรือทางตรงๆถ้าเป็นวงกลมได้ก็ยิ่งดีนะครับ เราจะวิ่งวนไปเรื่อยๆรถจะไม่หยุดนิ่ง แต่ถ้าทางตรงเราก็จะฝึกการขับรถให้ตรงเลนนะครับ แต่ตรงนี้สถานที่ตรงนี้ผมพานักเรียนมาฝึกเนี่ย มันก็จะมีครบหมดเลยทั้งทางตรง แล้วก็ทางยูเทิร์นและทางโค้งนะครับ รถคันอื่นไปได้ไม่ได้หมายความว่าเราไปได้ไปได้ไหม
ไปได้
ฝั่งซ้ายไปได้ไหม
ได้แต่ว่ารถติด
ได้ไหม ชะลอก่อนนะ มีรถมาทางซ้ายนะครับ ให้เขาไปก่อนนะ ให้เขาไปก่อน หลังคันนี้มีมาไหม
มี
ไม่มีวิ่งตรงมาครับ เสาเอเลยฟุตบาท โค้งมาครับ ดึงพวงมาลัยมา และคืนครับ คืน ปึ๊บนักเรียนยังกางแขนอยู่นะ กางแขนก็หนูชื่อกบอะค่ะหนูต้องกางขาเหมือนกบค่ะนะครับ วิ่งตรงมาด้านหน้ามีเนินนะครับ เบรกเบาๆก่อน เบรกช้าๆก่อนแล้วปล่อยเบรกรอ1 2แล้วเติมคันเร่งตาม เยี่ยมครับ นิ่มๆนวลๆแบบนี้ครับ ทีนี้มาถึงจุดที่นักเรียนรอคอยแล้วครับ เราจะยูเทิร์นกันนะครับ แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะ ต้องเลยไปก่อนนะ วิ่งโค้งตรงนี้นะครับ โค้งพวงมาลัยดึงได้องศาค้างไว้ เลี้ยงคันเร่งไว้นะครับ ถ้าเป็นทางโค้งนะครับ เลี้ยงคันเร่งไว้ ทีนี้เราต้องเบรกครับ เพราะมีเนินลูกหนอนนะครับ เรามาฝึกขับ ในบริเวณหมู่บ้านมันก็จะมีเนินลูกหนอนเราก็ต้องเหยียบเบรกนะครับ รอครั้งที่1ครั้งที่2แล้วเติมคันเร่งตาม เยี่ยมครับ ตรงมาเรื่อยๆวิ่งตามทางมาเรื่อยๆนะครับ วิ่งมาปุ๊บด้านหน้ามีเนินเหมือนกัน เราวิ่งมา เราก็จะใช้เทคนิคเดิมเหมือนกันเบรกให้รถชะลอก่อนนะครับ พอใกล้จะขึ้นเนินแล้วค่อยปล่อยเบรกนะเบรกครับชะลอให้ช้าๆเลย แล้วปล่อย แล้วก็ตรงไปครับผม <laughs> เยี่ยมครับ
ปวดปวด
ตรงมาครับผม ถึงบริเวณที่เราจะต้องยูเทิร์นแล้วนะครับ เราจะทำการยูเทิร์นกัน
ดูหน้าใช่ไหมคะ
ตรงหน้านู้นครับไม่ใช่ตรงนี้ครับเลยไปก่อนครับเลยไปก่อนเลยไปก่อนนะ ใครที่รอยูเทิร์นนี่ดูมาเรื่อยๆครับใกล้จะถึงแล้ว นะครับเบรกชะลอก่อนตรงนี้แล้วปล่อยเบรกครับรอครั้งที่1ครั้งที่2แล้วเติมเลขตาม มาครับ พี่ตั้มครับไหนจะยูเทิร์นเนี่ยรอนานแล้วนะจะถึงแล้วครับผมข้างหน้านี่เลยครับ เตรียมตัวนะครับผมวิ่งตรงๆนิ่งๆมาเวลายูเทิร์นนะครับผม ให้กระจกมองข้างเลยฟุตบาท เลยพุ่มไม้แล้วเราค่อยหมุนเลย barrier แล้วเราค่อยหมุนนะครับดูฝั่งตรงข้ามมีรถมาไหม ถ้าไม่มีไหลมาครับรอกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนมาให้หมดครับ พอหมุนมาโค้งมาดูขวาครับ แล้วเตรียมตัวนะครับ ทยอยคืนครับคืนคืนคืนแล้วเติมเร่งตามสวยครับ วิ่งตรงมาครับ เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วิ่งตรงมาก่อนนะครับ วิ่งตรงนิ่งๆมาระวังมอเตอร์ไซค์เขาแซงรถกระบะนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาให้เขารู้ว่าเราจะเลี้ยวขวาด้านหน้าเหยียบเบรกให้รถช้าลงช้าลง ช้าลงมองฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นมีรถมาไหม
ไม่มี
ไม่มีเตรียมตัวชะลอเบรกเบาๆช้าๆไม่ต้องรีบรอกระจกมองข้างเลย แล้วหมุนมาให้หมดนะครับพอโค้งมั่นใจว่าไม่มีกลับไปมองด้านหน้าครับเตรียมตัวคืน หมุนมาเรื่อยๆนิ่งๆเชื่อในพระเจ้า เชื่อในพี่ตั้มนะครับ ชะลอเบาๆครับตรงนี้ ปล่อยเบรกตรงไปครับผม วิ่งนิ่งๆตรงไป เราจะยูเทิร์นกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้นักเรียนเพิ่มความมั่นใจนะครับ การยูเทิร์นต้องทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆนะครับหาตามหมู่บ้านมันจะมีจุดยูเทิร์นอยู่นะครับเกาะกลางเนี่ยเราก็มาลองดูดีๆนะ เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้เท้ามารอที่เบรกเหยียบเบรกให้ช้าลงดูด้านหน้ามีรถมาไหมถ้า
พี่ใหญ่มา
พี่ใหญ่มานะไหลมาก่อนนะไหลมาก่อนนะครับถ้ามีรถมานะครับเรายูเทิร์นเราหมุนมาให้หมดนะครับแล้วรอตรงกลางยูเทิร์นนะ แล้วหยุดตรงนี้ครับแล้วดูว่ารถมีรถมาไหมมีมากี่คันถ้าไม่มีมาครับ มามองด้านหน้าครับ เตรียมตัวคืนครับคืนมาคืนมาปึ๊บมาฮะเติมเคร่งตามเบาๆเนียนๆนักเรียนคล่องแล้วครับผมยอดเยี่ยมครับเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะเราจะไปยูเทิร์นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆครับตามพี่ใหญ่มาเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้ามันกระชั้นชิดนะครับถ้าเราจะแซงพี่ใหญ่ไม่ทันนะครับเราต้องวิ่งตามไปก่อน เปิดไฟเลี้ยวขวาให้เขารู้ว่าเราจะยูเทิร์นนะครับด้านหน้ารถคันสีแดงก็ยูเทิร์นด้วยนะครับเบรกชะลอดูฝั่งตรงข้ามครับมีรถมาไหม มีมาคันหนึ่ง
มีคันหนึ่ง
โอเคเยี่ยมไหลมากระจกมองข้างเลย แล้วหมุนมาแล้วมาจอดรอตรงนี้ครับไหลมานิดๆแล้วเบรกครับหยุด ดูให้รถคันนี้ไปก่อนนะครับดูด้านหลังมีรถตามมาไหมถ้าไม่มีเราไปครับไหลมาครับ ไหลโค้งมาเตรียมตัวนะครับ คืนครับ ไหลมาเรื่อยๆต่อเนื่อง เยี่ยมครับผม โอเค ทีนี้เราตรงไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นอีกจุดหนึ่งนะ ตรงมาก่อนครับผมตรงมาก่อนตรงมาเรื่อยๆครับ วิ่งมาเรื่อยๆเลยทีนี้เราไม่ยูเทิร์นแล้วนะเราจะเลี้ยวขวาไปนะครับ เอาตรงมาก่อนนะ วิ่งตรงมาครับผม ไหลมาเรื่อยๆนิ่งๆด้านหน้ามีลูกหนอนอันนึง วิ่งตรงมาแล้วเราก็ค่อยเบรกก่อนนะครับ นิ่งๆ เบรกชะลอเบาเปิดไฟเลี้ยวขวาให้คันอื่นรู้ว่าเราจะเลี้ยวขวาวิ่งตรงๆมาก่อน ตรงๆมาก่อนดูด้านหน้ามีรถมาไหมดูด้านขวามีรถมาไหมไม่มีก็โค้งไปเลยครับ โค้งมาปุ๊บ วิ่งตามทางมาปุ๊บ เสร็จแล้ววิ่งตรงมาเลยครับ ทีนี้เราจะมาซ้อมเพิ่มความเร็วกันนะครับ ตรงนี้จะมีเนินลูกหนอนสองเนินนะเราจะพอเนินครั้งที่2เราจะเพิ่มความเร็วนะครับเบรกตรงนี้ก่อน ปึ๊บ แล้วก็ เนินด้านหน้านะครับ ชะลอก่อนพอข้ามไปเราจะเพิ่มความเร็วให้นักเรียนวิ่งความเร็ว 60 กิโลเมตรนะครับวิ่งครับเพิ่มความเร็วครับวิ่ง 60 กิโลเมตรครับ เพิ่มไปเลยวิ่งไปเลย 60 กิโลเมตรหรือยังถ้าได้ละค้างไว้ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาออกขวาได้ไหม ได้เบี่ยงมาครับเบี่ยงมานี่คือการเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วนะครับ ดึงรถเข้ามาอยู่ในเลนครับดึงเข้ามาให้อยู่ในเลนครับ ยกเท้ามารอที่เบรกครับดึงรถให้อยู่ในเลนครับเราจะยูเทิร์นด้านหน้านะ วิ่งไหลมาเรื่อยๆนิ่งๆนะครับ เหยียบเบรกให้รถช้าลงช้าลงช้าลงนะครับเราจะยูเทิร์นตรงนี้นะครับเบรกชะลอเบาๆเบรกเบาๆดูด้านหน้ามีรถมาไหม ถ้าไม่มีรอกระจกมองข้างเลยก่อนนะเลยก่อนนะเลยแล้วหมุนมาครับโค้งมา โค้งมามองด้านหน้านะครับเตรียมตัวคืนครับ คืนมาครับปึ๊บมา เติมเร่งตามครับเดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับผม วิ่งตรงมาครับ ตรงมาเรื่อยๆ ตอนนี้ค้างไว้ที่60นะครับ ไปเรื่อยๆครับ นิ่งๆไปเรื่อยๆ ให้นักเรียนคุ้นชินกับความเร็วเวลาออกถนนใหญ่เราก็จะวิ่งได้นะครับเราจะยูเทิร์นด้านหน้านะครับเท้ามารอที่เบรกครับเปิดไฟเลี้ยวขวา ให้คนอื่นรู้ว่าเราจะยูเทิร์นนะครับด้านหน้ามีเนินลูกหนอนนะไหลมานิ่งๆก่อนไหลมานิ่งๆนิ่งๆเบรกเบาๆดูฝั่งตรงข้ามมีรถมาไหม
อืม
ไหลมานิ่งๆครับรอกระจกมองข้างเลยก่อนนะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนให้หมดโค้งมาแล้วกลับไปมองด้านหน้าครับ เตรียมตัวคืนครับคืนมาฟืบโอ้ยอดเยี่ยมครับผม
สวย
เก่งจังเลยยอดเยี่ยมครับโอ้ ประมาณนี้ครับในการฝึกยูเทิร์นนะครับผม สำหรับการฝึกยูเทิร์นนะครับมือใหม่มักจะกลัวการคืนพวงมาลัยไม่ทันจุดสำคัญนะครับจุดเริ่มต้นในการคืนและความเร็วในการคืนสำคัญในการ คืนพวงมาลัยนะแล้วก็เวลาก่อนที่เราจะหมุนพวงมาลัยกระจกมองข้างเลยสิ่งที่เราจะเลี้ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบาท barrier เสาปูนนะครับมอเตอร์ไซค์คุณตำรวจหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่บนถนนหรือมันยื่นออกมานะครับเราใช้จุดนั้นในการกะระยะโดยกระจกมองข้างเลยแล้วค่อยหมุนนะครับนักเรียนโค้งไว้ก่อนนะครับ ก็เป็นการ
โค้งไปนู่นเลย
โค้งไปนู่นเลยครับผมวนมาอีกรอบหนึ่งครับก็เป็นการฝึกนะครับอันนี้เป็นการฝึกคร่าวๆนะครับเพื่อให้นักเรียนคุ้นชินนะผมมีสนามซ้อมส่วนตัวนะครับ
โอเค
ที่จะพานักเรียนไปฝึกได้นะครับมีทุกสถานการณ์ให้เราได้ฝึกนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มความเร็วการเหยียบเบรกนะครับการยูเทิร์นนะครับ เข้าโค้งผมมีสถานที่พร้อมเสมอให้นักเรียนมาฝึกใครยังขับรถไม่คล่องนะครับมาเรียนกับผมผมพาทำพาฝึกมันจะได้เป็นไวๆนะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานะเราใช้เงินนะครับซื้อเวลา เป็นวันนี้เลยขับวันนี้เป็นวันนี้เลยไม่ต้องไปงมมางาหลาพอขับได้ก็ไปเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุอีกเพราะไม่รู้ว่าการอ่านเกมเป็นยังไงการดูยังรถยังไงนะครับนั้นถ้ามาเรียนจบไปเลยให้มันจบไปเลยแล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่น นะครับทำให้มันคุ้มค่าเสียเงินมาซื้อเวลาเรียนรู้ให้มันจบๆไปพอเราทำเป็นปุ๊บคล่องปุ๊บไม่ต้องกังวลเรื่องอุบัติเหตุแล้วมั่นใจขึ้นใจฟูเลยทำได้เหมือนนักเรียนคนนี้ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะเผื่อมีคลิปอะไรเทคนิคอะไรใหม่ๆเข้ามาสอนเนี่ยเพื่อนๆจะได้เรียนรู้วิธีการขับรถไปด้วยกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID LINE อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบเปิดไฟได้กันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย